โอเคกราบสวัสดียามกลางคืนก็ วันนี้ก็เพิ่งกลับจากนนทบุรีนะครับ ไปที่สถานีรถไฟรังสิตแล้วก็นั่งตีตั๋วกลับมาลงที่ชุมแสงเนาะโอเค ประเด็นตอนเนี้ยที่ผมจะพูดก็คือ ประเด็นของบริษัทไม่รู้ว่าบริษัทหรือเปล่า ไอคอนกรุ๊ปจำกัดนะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นดราม่าที่โอ้โหดังมาก มีดาราพี่กันกันถาวรพี่มีนพิชยาหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับและล่าสุดพี่กันกันถาวรเนี่ยก็โดนปลดออกจากการเป็นพิธีกรในช่อง Workpoint ไม่ว่าจะเป็นพิธีกร รายการอะไรก็ตาม นะครับซึ่งคนเราอ่ะ ผมจะบอกท่านผู้ชมนะ อย่าตัดสินแค่ภายนอก มึงเห็นภายนอกแล้วไอ้เหี้ยมึงเห็นท่าแท้ของพี่กันแล้วว่าเฮ้ยพี่กันตันถาวรเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่ เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกทำไมตอนแรกมึงชอบพอมาข่าวไอคอนสยามเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเนี่ยมึงไม่ชอบเขาเลยเหรอเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาผิดตรงไหน มันก็ไม่ผิดอะทำไมอะเราโปรโมทสินค้าก็ไม่ผิด แต่ตอนเนี้ยที่เสียหายจริงๆอะจะเป็นคนที่ซื้อไอ้คนที่ซื้อนี่แหละคือผู้เสียหายคือตัวเรา อย่างเช่นเราซื้อของไม่ตรงปกเราก็ฟ้องได้นี่ อันนั้นถูก แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะ มันเป็นบริษัทที่แบบว่าขายตรงเนาะ ขายตรงอ่ะ แล้วแบบว่าอะไรอ่ะเหมือนมีการแชร์ลูกโซ่ด้วยมั้งเท่าที่ผมดูมาเนี่ยไม่รู้จักในโทรทัศน์นะ ดูจากในแชทอ่ะ ผมก็งงว่าเอ้าพี่กันกันถาวรไปเกี่ยวข้องได้ไง นะครับแล้วคือโดนปลดออกจากการเป็นพิธีกรช่อง Workpoint ทั้งหมดเลยว่าจะเป็นพิธีกรรายการอะไรก็ตามนะครับซึ่งพอเรา คืออย่างที่ผมบอกอ่ะคนเราอ่ะแม่งชอบตัดสินจากคนภายนอกมึงเห็นภายนอกเลยว่าไอ้เฮียนี่แม่งเป็นคนเลวกูไม่ชอบมันแล้วอย่างเงี้ย มึงไม่เห็นตอนที่เขาทำดีหน่อยเหรอมึงไม่เห็นไง ทำความดีไม่มีใครเห็นหรอกตัวมึงยังไม่เห็นเลยว่าเขาทำดีขนาดไหนแต่พอมึงเห็นเขาทำชั่วไอ้เหี้ยมึงด่าเขาแล้ว นี่แหละสังคมในยุคปัจจุบันทำดีไม่มีใครเห็นทำชั่วนิดเดียวเห็นกันเต็มบ้านเต็มเมือง คำนี้ไม่เกินจริงนะครับเหมือนหมาตัวเนี้ยมันอยู่เฉยๆพวกมึงก็ดราม่าด่าน้องหมาแล้วว่าเฮ้ยมึงจะไปขี้ตรงนั้นทำไมน้องหมามันจะไปรู้ได้ไงอ่ะน้องหมาเป็นสัตว์ไม่ใช่คน คนนะยังรู้ว่าเฮ้ยขี้ในห้องน้ำหมามันจะไปรู้หรอ คนเราก็แปลก คนไทยเราก็แปลกเนาะเรื่องเล็กๆแม่งเป็นดราม่าได้แม้กระทั่งเรื่องใหญ่ก็ดราม่าถล่มทลายได้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย พี่บอยปกรณ์เนี่ยเขาก็อยู่ในพรีเซนเตอร์ของไอคอนกรุ๊ปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับไอคอนกรุ๊ปหรือไอเกิร์ลกรุ๊ปอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะครับนะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยเขาก็ออกมาขอโทษนู่นนี่นั่นพวกมึงยังไม่ให้อภัยเขาอีกเหรอ ผมไม่เข้าใจอ่ะตั้งแต่ที่ข่าวนี้ออกมาทำไมคนแม่งขำกันนะ มึงคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันน่าตลกมากหรอ กว่าที่เขาจะมาเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นดารานักร้องอะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ บางคนก็ให้กำลังใจขอบคุณนะแต่บางคนเข้ามากดขำเข้ามาด่า กูถามจริงปัญญาอ่อนปะ ปัญญาอ่อนสัสๆอ่ะ แม่งทำความดีแม่งมึงไม่เคยเห็นในตัวเขาเลยว่างั้นพอเขาทำ มีประเด็นนี้มาไอ้เหี้ยมึงเห็นแล้วมึงเห็นท่าแท้แล้ว อย่างนี้เหรอวะ ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นนะแต่ผมแค่จะบอกว่าคนเราแม่งชอบตัดสินคนจากภายนอก และอีกอย่างเมื่อกี้เนี้ย ผมดูคลิปผมเห็นคอมเมนต์นึงบอกว่าสาธุขอให้มึงติดคุกงั้นกูขอให้คนคอมเมนต์ติดคุก ผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมขอให้ไอ้คนคอมเมนต์ติดคุกแทนพี่กันกันถาวรโทษฐานที่มันด่าพี่เขา ผมไม่เอ่ยชื่อด้วย นะผมไม่เอ่ยชื่อด้วย คือมันเกินไปอ่ะทำไมอ่ะคนเรามันจะผิดพลาดก็ไม่ได้หรอวะ อย่างงานบางงานอ่ะไอ้เหี้ยงานเซเว่นอย่างเงี้ย คนที่เขาเป็นพนักงานผู้ช่วยผู้จัดการเขต FC อะไรอ่ะกว่าที่เขาจะมาเป็นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างการสร้างทางรถไฟมึงคิดว่าง่ายเหรอ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรง่ายครับมีแต่คำว่ายาก ถ้ามันง่ายแม่งก็ง่ายหมดอะ แม่ง คนไทยสมัยนี้แม่ง ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ ไม่ได้ว่าตัวเองด้วย ถ้าว่าตัวเองอีกเรื่องนึงนะครับแต่ผมแค่จะบอกว่าการที่คุณไปด่าเขาอ่ะมันไม่สมควรคนเรามันผิดพลาดกันได้ อย่างพี่กันอ่ะเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของไอคอนเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเนี่ยเขาก็อาจจะเพิ่งรู้ว่ากูเคยทำอย่างนั้นด้วยเหรอวะ กูเคยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วกูต้องมาโดนปลดออกจากการเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยเหรอใครมันจะไปคาดคิดว่ามันจะเกิด ไอ้เหี้ยถ้ามันกำหนดได้นะเฮ้ยกันตถาวร เดี๋ยวคุณจะโดน ปลดออกจากพิธีกรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอันนั้นเขาจะได้เตรียมโดนถูกแต่นี่มาแบบว่าไม่เตรียมตัวไม่เตรียมใจ และมีการคอมเมนต์บอกว่าอะไรเอาพี่ซีมาอันดับหนึ่ง ฮะ พี่ซีกูก็นับถือเขาเป็นพิธีกรที่ดี พี่กันกันตถาวรกูก็นับถือเขา กูก็นับถือเขาเหมือนกัน พี่กันกันตถาวรอ่ะ เขาเป็นพิธีกรในดวงใจกู พี่ซีศิวัฒน์ก็คนนึง ไม่แปลกหรอกที่เขาจะผิดพลาดอ่ะคนเรามันผิดพลาดกันได้ทุกคนไม่ใช่คนเดียว นะ สิ่งอะไรที่มันพลาดไปแล้วแก้ไขแค่นั้นเอง นะ ก่อนที่มึงจะด่ามึงดูตัวเองด้วยไอ้คนคอมเมนต์ด่านะและคนคอมเมนต์ที่บอกว่าสาธุขอให้ติดคุกอ่ะมึงดูตัวมึงยัง ถ้าเขาไม่ได้ติดคุกและมึงติดคุกแทนมึงกล้ารับปะล่ะ สมมุติว่าพี่การกระถาวรไม่ติดคุกแต่ไอ้คนคอมเมนต์นี้ มันคอมเมนต์ว่าขอให้พี่การกระถาวรติดคุกทั้งที่เขาไม่ติดและมันเสือกติดแทนพี่การกระถาวรเป็นพวกมึงพวกมึงจะกล้าไหมพวกคุณจะกล้ารับไหมในสิ่งพวกนี้พวกคุณก็ไม่กล้าเฮ้ยฉันกลัวนู่นนี่นั่น กลัวไปหมดอ่ะ ไม่แปลกใจหรอก และก็อะไรอ่ะที่เห็นอีกคลิปหนึ่งก็คือพี่มีนพิชยาร้องไห้ มึงคิดว่าการร้องไห้มันเป็นการที่แบบว่าไอ้นี่เหรอวะ การร้องไห้อ่ะมันร้องจริงและมีคนคอมเมนต์คนนึงบอกว่าร้องเนียนเนียนพ่อมึงอ่ะ อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะมันเนียนตรงไหนอ่ะ มึงเคยร้องไห้ไหมกูถามจริง มึงไม่เคยร้องไอ้เหี้ย คนที่เคยร้องไห้บ่อยๆจะรู้เว้ยแบบเวลาคิดถึงเพื่อนคิดถึงพ่อแม่คิดถึงคนจากไปอ่ะคนร้องไห้จะเข้าใจ แต่กูไม่เข้าใจไอ้คนคอมเมนต์เนี้ยไม่รู้ชื่ออะไรขอไม่เอ่ยชื่อนะครับร้องเนียนไปหน่อยเนียนหาพ่อมึงอ่ะ มึงเคยร้องไห้ไหมล่ะ มึงเคยเสียพ่อเสียแม่ไหม ไม่ได้แช่งนะมึงเคยเสียน้องหมาไหมเนี่ยอ่ะสัตว์ที่มึงเลี้ยงเนี่ยมึงเคยสูญเสียไหมมึงก็ไม่เคยเพราะมึงไม่เคยร้องไห้ มึงไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าไอ้คนที่ร้องไห้อ่ะ ไม่ว่าจะเจอกันจากกันอะไรก็ตามอ่ะมันรู้สึกทรหดแค่ไหนหดหู่แค่ไหน อย่างข่าวอ่ะเมื่อวันที่1 ตุลารถบัสไฟไหม้ทัศนศึกษาเด็กอนุบาล2อ่ะมึงคิดดูว่า คือกูอ่ะ แบบ อะไรอ่ะ เหมือนจะร้องไห้แต่กูไม่ร้องอ่ะเข้าใจปะเด็กแม่งยังอนุบาล2อยู่เลยต้องมาตายจากเพราะเหตุไฟไหม้อย่างเงี้ย และคุณครู3คน เป็นพวกมึงเสียใจไหมบางคนดูข่าวน้ำตาซึมอ่ะทั้งที่ไม่ใช่ครอบครัวตัวเองอ่ะแต่รู้สึกสงสาร พวกมึงไม่เข้าใจหลักเกณฑ์นี้หรอก มันไม่มีหลักเกณฑ์ส้นตีนอะไรทั้งนั้นน่ะแต่มันมีหลักไง ผมก็อาจจะพูดผิดมั่งพลาดมั่งนะขออภัยนะ การร้องไห้อ่ะมันมีกฎเกณฑ์คือว่าอันนี้ผมพูดเองนะ กฎเกณฑ์ของมันคือว่าต่อให้มึงจะร้องไห้แค่ไหนมึงก็ต้องไหว มึงต้องสู้ต่อ แม้กระทั่งว่าคนที่จากมึงไปแล้วอ่ะพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าเพื่อนที่จากไปแล้วมึงก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะโลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเว้ย คนเราทุกคนเกิดมามันผิดพลาดกันหมดไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้งก็มี นะ กูก็ไม่รู้เนาะว่าทำไมคนไทยแม่งต้องด่าด้วยอะ ด่านู่นนี่นั่นสารพัด ทำไมวะ และมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่ากูเห็นดาราคนนี้ไม่เหมือนเดิมทำไมอ่ะ เขาไปทำอะไรให้พวกมึงไม่พอใจหรอ มึงไม่ชอบตัวเขานั่นเป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาเขาเว้ย ถ้าเขาจะทำรายการพิธีกรอะไรก็เรื่องของเขาพวกมึงไม่ต้องไปเสือกจบไม่ต้องไปด่าเขาแค่นั้นเองนี่แหละคือตรรกะคนไทยชอบไปด่าปั่นประสาท แล้วชาวเน็ตคืออะไรนักข่าวเหรอคนไทยทั้งนั้น กูว่าหนึ่งในนั้นต้องมีนักข่าวหรือว่าสื่อหรือว่าที่ทำข่าวอะ ต้องมีสื่อบางคนที่แบบว่าอยู่ฝั่งไอ้พวกดราม่าและทำข่าว แต่มันไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่จะมีแต่ฝั่งที่ทำข่าวจริง นะ เวลาที่จะนำเสนอข่าวอ่ะมึงนำเสนอให้ชัดเจนนะครับ นะไม่ได้ว่าสื่อไม่ได้เอ่ยชื่อสื่อไหนนะ แต่ผมบอกให้ทุกสื่อเนี่ยเวลาที่มึงจะ นำข่าวอะไรก็ตามมาลงเฟซ YouTube มึงคิดดีๆเพราะคนไทยกลุ่มหนึ่งรอด่าอยู่รอปั่นประสาทอยู่ครับ แต่มันแค่ 99% เท่านั้นที่ปั่นประสาทดราม่าแม่งเรื่องเล็กๆจิ๊บๆแม่งก็ปัญญาอ่อนก็ไปดราม่าได้ งงมากเลยทัวร์ลงก็มี มึงว่าไหมสมัยเนี้ยแปลกเนาะ ทำไมอ่ะการทำงาน มันผิดพลาดกันได้อยู่แล้วอ่ะ ทำงานน่ะไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามมันมีเหตุ ที่ต้องให้ผิดพลาดอยู่แล้วอย่างสมมติว่าเซเว่นคิดเงินผิดทอนเงินลูกค้าผิดอย่างเงี้ยอันนี้มึงผิดพลาดแล้ว แค่นี้เอง นะ เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะ เราไม่ต้องไปสนใจใครเลยนะฝากถึงพี่การกระถาวรพี่บอยปกรณ์พี่มีนพิชยาและก็คนอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงผมอยากจะฝากบอกพวกพี่ว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ ใครจะด่าพวกพี่ผมไม่สนใจนะแต่ผมสนใจว่าพวกพี่อะทำดีที่สุดแล้วถึงมันจะพลาดก็ตาม นะ ใครอยู่ฝั่งดราม่าเชิญกูไม่สนใจ กูจะอยู่ฝั่งที่ให้กำลังใจเท่านั้น ถึงกูไม่รู้ว่าท่าแท้ของเขาจะเป็นไงกูไม่สนใจตรงนี้ เพราะอันนั้นมันเป็นของเขาเขาจะมีท่าแท้อะไรก็ตามว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดีอะไรก็ตามเรื่องของเขาปล่อยเขา คนดีคนเลวคนชั่วมีหมดในโลกใบนี้ นะครับผมกล้าพูดตรงนี้เลย นะ ต่อให้จะทำดีแค่ไหนอะถ้ามึงทำชั่วนิดเดียวอะคนแม่งก็เห็น อย่างสมมุติว่ามึงขายของแทบตายอะไม่มีใครเห็นใช่ไหมแต่พอมึงไปปล้นร้านค้าไอ้เหี้ยแม่งเห็นกันตึม นี่แหละคือสังคมไทยในยุคปัจจุบันชอบดราม่าปั่นประสาทอุ้ยเรื่องแค่นี้เล็กๆเรื่องแค่นี้ใหญ่ๆกูเอามาดราม่าดีกว่า ชาวเน็ตคือใครอะสื่อเหรอครับนักข่าวเหรอก็คนไทยทั้งนั้นน่ะ ผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะที่ผมเอ่ยชื่อเมื่อกี้เนี่ยพี่การกันตถาวรพี่บอยปกรณ์พี่มีนพิชยาแล้วคนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่แบบว่าที่ไม่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าอยู่ใน อะไรอะบริษัทเกิร์ลกรุ๊ปคอมชั่นอะไรเนี่ย ไอเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเนี่ย นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนแม่งมีสิ่งที่ผิดพลาดได้ร้องไห้ได้เสียใจได้ครับพี่ผมไม่ว่าเลยร้องไห้ได้เช็ดน้ำตาเดินต่อ คนเราทุกคน เกิดมาเนี่ย ล้วนเกิดมาพร้อมกับร้องไห้แต่คนที่ไม่เคยร้องไห้จะไม่มีวันเข้าใจเลยว่าความรู้สึกของคนที่ร้องไห้มันเป็นยังไงมันเจ็บปวดสาหัสแค่ไหน ก็หวังว่าเรื่องเนี้ยที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะไปเข้าหูคนไทยบางกลุ่ม นะ ผมคลิปนี้ผมไม่ได้อยากจะดราม่าอะไรทั้งสิ้นผมแค่อยากจะบอกว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้ เนี่ยเห็นไหมเขาแค่เป็นพรีเซนเตอร์ขายตรงเขายังผิดพลาดเลย มึงให้อภัยเขาไม่ได้เหรอวะ เป็นกูกูให้อภัยเขานะไอ้เหี้ย กูชอบพี่การกันตถาวรตั้งแต่ที่เขามาเป็นรายการพิธีกรรายการ The Masked Singer แล้ว และตอนนั้นกูดูประจำ มีใครเป็นเหมือนผมไหมล่ะตอนนั้นน่ะที่ The Masked Singer มันออกอะ อะไรอะหน้ากากนักร้องอะ พี่กันตถาวรเขาเป็นพิธีกร I Can See You Voice นักร้องซ่อนแอบพี่กันตถาวรเขาเป็นพิธีกร แล้วก็อะไรอะนักร้องหนังกำแพงอะเขาก็เป็นพิธีกร แต่ผมดูแค่2รายการหลักๆของพี่กันตถาวรในตอนนั้นก่อนที่ตอนนี้ไม่ได้ดูแล้ว คือ The Masked Singer หน้ากากนักร้องกับ I Can See You Voice นักร้องซ่อนแอบแค่นั้นที่กูดูและ2รายการนี้กูชอบมากกูดูบ่อยสุดแล้วกูไม่ได้อวยนะกูดูบ่อยจริงอย่างวันพุธเนี่ยก่อนรายการโคตรผีใช่ไหมก่อนที่จะมีโควิดอ่ะ ก่อนรายการโคตรผี I Can See You Voice เล่นก่อนแล้วค่อยคนอวดผี คนอวดผีอ่ะถ้าใครรู้จักอ่ะ ถือว่าไม่เด็กแล้วนะ โอ้โห แต่ก่อนกูต้องเปิดรอกูต้องเปิดก่อนที่คนอวดผีจะเล่นอ่ะ กูเปิดก่อนที่รายการคนอวดผีจะเล่นอ่ะI Can See You Voice ยังไม่จบอ่ะกูต้องรีบเปิดอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวกูนอนหลับเดี๋ยวกูไอ้นี่ไง กูลืม บางวันก็ลืมจริงๆอ่ะแบบเฮ้ยคนอวดผีนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วสิมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไงทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดอ่ะ นะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับบริษัทไอเกิร์ลกรุ๊ปที่มันเป็นบริษัทขายตรงอะไรเนี่ยที่มีพี่การกระถาวรพี่โดมปกรณ์พี่มีนพิชยาแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยอยู่กันด้วยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย นะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้พี่ทุกคนนะ เรื่องถัดไปเรื่องที่สอง อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกับหมอดูที่ล่าสุดไปออกโหนกระแส ไปฟัดกันเลยนะ แล้วมันมีคนนำอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นรูปภาพเนาะ หมอดูสองคนกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมหนึ่งคน มาเปรียบเทียบกับในยุคปัจจุบัน และเปรียบเทียบในยุคสมัยพุทธกาลก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ ใช่พระพุทธเจ้านะครับที่เราอีกชื่อหนึ่งคือพระพุทธเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับ รูปที่เป็นเหมือนเป็นผู้ชายใส่ชุดสีขาวอะ นั่นแหละเอามาเปรียบเทียบกันและเขาตอบตรงไปตรงมาและตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องแรกนะที่ผมพูดเมื่อกี้ดราม่าเรื่องนี้ก็ดราม่าทัวร์ลงหนักเหมือนกันนะครับก็คือแบบอะไรอะเริ่มมีคนออกมาพูดว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่กูชอบอาจารย์เบียร์ตรงที่ว่าเลยไหมมาเขาพูดความจริงอะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามผมไม่ได้ห้ามผมไม่ได้บังคับ ผมไม่ได้ห้ามเลยไม่ได้บังคับเลยว่าเฮ้ยมึงต้องเชื่ออย่างนั้นนะกูไม่ได้ห้ามเลยแล้วแต่พวกมึงแต่กูเชื่อว่าอาจารย์เบียร์คือคนตื่นธรรมแท้จริงและตัวเขาเองก็บอกว่ามีเส้นใยเส้นใหญ่คือพระพุทธเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะก่อนที่เขาจะมาเป็นคนตื่นธรรมเขาก็เคยเป็นหมอดูมาก่อน เขาเป็นหมอดูมาก่อน7 ปีก่อนที่เขาจะมาโกนผมและเหมือนมีการขุด อะไรอะเหมือนมีการขุดคลิปเก่าๆของอาจารย์เบียร์ตอนที่อะไรอะยังไม่โกนผมก็คือสมัยที่เขายังฟิตอะออกกำลังกายอะโอ้โห แบบว่าคนที่ดูแบบโดยเฉพาะผู้หญิงอะทำให้ฉันตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ดราม่าเนาะ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและล่าสุดไปออกรายการกับพี่วูดดี้ ไปออกรายการกับอะไรโหนกระแส ปล่อยรายการกับพี่มดดำโอ้โหหลายรายการมากอาจารย์เบียร์ตอนนี้ แทบจะไม่มีเวลามาไลฟ์สดให้เรานั่งไอ้นี่กันแล้วอ่ะ แบบว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออาจารย์แกก็เดินทางไปให้สัมภาษณ์รายการนู้นรายการนี้เนาะเราก็เข้าใจได้ นะครับ คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดอ่ะผมเชื่อนะถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมเหมือนอาจารย์เบียร์จะรู้ความจริงเลยว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ควรเชื่ออันนี้ควรทำยังไงอะไรไง ไม่ใช่แค่อาจารย์เบียร์คนเดียวที่เป็นผมว่าคนทุกคนก็เป็นได้ นะครับ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมพูดทั้งหมดมันคือเรื่องจริง ใครจะมองว่าไม่จริงงมงายเชิญกูไม่สนใจ อาจารย์เบียร์ทำถูกแล้ว ใครจะว่าอาจารย์เบียร์กูไม่อยากจะว่าหรอกนะ บางคนก็โอ้โหถามคำถามแบบว่าดีมั่งแต่ส่วนใหญ่คำถามที่ถามกับอาจารย์เบียร์เนี่ยจะเป็นคำถามที่แบบว่าอะไร มันจะมีคำพูดหนึ่งที่อาจารย์เบียร์เขาชอบบอกว่าเดี๋ยวกูเอากระโถนตีกระบาลอะไรอย่างเงี้ย แม่งแปลกดี เนาะ แปลกจน อะไรเหลือเชื่อ อาจารย์เบียร์เขาก็อายุเท่าไหร่อ่ะ38หรือ39โอ้โห เขาดัดฟันและเขาโกนผมแบบโอ้โห คือเขาจะบวชเนี่ยปลายปีหน้ามั้งประมาณปลายปี68ไม่รู้เดือนไหน นะครับนะ แล้วก็เขาไม่นอกจากเขาจะไลฟ์สดแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ ยังเป็นอะไรอะฆราวาสนะครับแบบ อะไรอะ เปิดเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดปฏิบัติธรรมที่บ้านตัวเองก็คือจำกัดประมาณ600คน ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยฟรีครับนะ หรือว่าแบบเขาขายของขายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาเงินส่วนนั้นนะไปเข้ากองกลางอะไรอย่างงี้ไปช่วยเหลือคนอะไรก็ว่าไป นะครับนะขอชื่นชมอาจารย์เบียร์นะ ทุกคนเนี่ย ล้วนเกิดมาผิดพลาดกันทั้งนั้นอย่างที่ผมพูดไปในก่อนหน้านี้ว่าคนเราทุกคนเกิดมาผิดพลาดได้อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมอ่ะเขาก็เคยเป็นหมอดูมาก่อนพอเป็นหมอดูเสร็จเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ไม่ใช่ทางออกของเขาเขาก็เลยมาศึกษาธรรมะที่แท้จริง นะครับจนเขาบรรลุแบบว่าอะไรอะความทุกข์ได้ นะ และเขาในสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันจริงมั่งตลกมั่งขำขันมั่งนะครับที่เขาด่าเนี่ยเขาด่าเพื่อให้พวกเรารู้ว่า อย่างน้อยอ่ะไอสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันคือเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องงมงายหรือเรื่องโกหก นะ ลองไปดูได้เลยตอนนี้หลายช่องมากไม่ว่าจะเป็นโหนกระแส พี่มดดำแล้วก็พี่วูดดี้ที่ไปออกรายการกับพี่วูดดี้ ลองไป search หาดูได้เลยนะครับ วันนี้เอาแค่2เรื่องพอคลิปยังลงไม่จบเลยเนี่ยนะมีอีกหลายคลิปเดี๋ยวคลิปนี้จะลงท้ายสุดแล้วกัน เนาะนะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า